งั้นเราพยายามมารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นไปเรื่อยๆเครื่องมือคือสติกับปัญญา สติเป็นตัวรู้ทันความมีอยู่ของกายของใจเรียกว่ารู้สภาวะ รูปธรรมนามธรรมนี้เป็นสภาวะธรรม ไม่ใช่สิ่งที่เรามโน คิดเอาเองนะไม่ใช่ของจริงเรื่องที่คิดนึกเอาไม่ใช่ของจริง เราต้องดูจากของจริง รู้สึกลงที่กายอันนี้กายมันของจริงเป็นสภาวะธรรม จิตใจนะสุขทุกข์ดีชั่วที่เกิดทางจิตใจอะไรเนี้ยเป็นของจริงเป็นสภาวะธรรม อย่างความโกรธเป็นสภาวะธรรมนะ ความคิดในเรื่องราวที่ทำให้โกรธเนี่ยเป็นบัญญัติไม่ใช่สภาวะธรรม ถ้าเราปฏิบัตินะเราจะเจริญวิปัสสนานะ ต้องหลุดออกจากความคิดให้ได้ นะตื่นขึ้นมาในโลกของความรู้สึกตัวให้ได้ ตัวนี้เครื่องมือที่จะฝึกให้จิตเราหลุดออกมาจาก โลกของความคิดความฝันนั่นคือการฝึกสมาธินั่นเอง ฝึกให้จิตตั้งมั่นเรียกว่าจิตสิกขา พอจิตตั้งมั่นได้นะก็จะเห็น สติระลึกรู้กาย สติระลึกรู้ใจนะ เนี่ยจะระลึกได้ ร่างกายมีอยู่รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมีรู้สึกจิตใจมีอยู่รู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกตรงนี้แหละที่พวกเราจะต้องฝึกต้องทำให้มากนะเรียกว่าเรามีสติ นี่พอเรารู้สึกมากๆเข้านะโดยจิตที่เราตั้งมั่น นะมีเงื่อนไขคือจิตเราต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พอจิตเราตั้งมั่นแล้วมีสติระลึกรู้กาย มันก็จะเห็นความจริงของกาย การที่เราได้เห็นรู้ถูกเข้าใจถูกเห็นความจริงตัวนั้นก็คือตัวปัญญา ปัญญาจะทำหน้าที่ละหน้าที่ปล่อยวางนะเราไม่ได้มีหน้าที่ละวางอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วหน้าที่ที่จะปล่อยวางได้ละ ความยึดถืออะไรได้เป็นหน้าที่ของปัญญา ปัญญาจะเกิดได้นะอาศัยสติ กับสัมมาสมาธินะ เพราะฉะนั้นทีแรก เรามีสติระลึกรู้กายมีสติระลึกรู้จิตใจ กายนั่งอยู่รู้สึกกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกกายหายใจออกรู้สึกกายหายใจเข้ารู้สึก ขอเน้นคำว่ารู้สึกไม่ใช่เพ่ง ถ้าเพ่งนี้เสร็จเลยไม่ได้เรื่องเลยนะเสียเวลามันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวเองให้ลำบาก แค่รู้สึกนะ สติเป็นตัวรู้นะระลึกรู้ว่าตอนนี้ รูปมันนั่งอยู่รูปมันยืนรูปมันเดินรูปมันนอน รูปมันหายใจออกรูปมันหายใจเข้า รูปมันเคลื่อนไหวรูปมันหยุดนิ่งนะคอยรู้สึกไปนะ แล้วถ้าจิตเราตั้งมั่น เราจะเห็นว่า รูปหรือร่างกายนะกับจิตใจนะเป็นคนละอันกัน จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูมันก็จะเห็นนะ ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูใช่ไหมพอจิตตั้งมั่นนะมันเห็นทันทีเลย ร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูนั่นคือการเจริญปัญญานะ